ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมีกลุ่มเจ้าหน้าที่นะครับที่มีได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบนะครับซึ่งทาง ผู้บังคับบัญชาเองก็เป็นห่วงนะครับโดยทางบิ๊กโจ๊กเองก็ลงพื้นที่เยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลในพื้นที่ตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเยี่ยมบำรุงขวัญเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับพร้อมทั้งมอบพระเครื่องจำนวน100 องค์ให้กับเจ้าหน้าที่จากนั้นได้พบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งครับหลังเมื่อปี 2566 ถูกคนร้ายลอบวางระเบิดจนทำให้ซี่โครงหักและมีเลือดออกในสมองปัจจุบันอาการดีและก็กลับมาปฏิบัติราชการได้แล้วครับ
ซึ่งความห่วงใยของผู้บังคับบัญชานะคะได้สร้างความดีใจแก่นายตำรวจรายดังกล่าวพร้อมเล่าว่าตนเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่จะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ในการส่งหมายจราจรให้กับพื้นที่อำเภอมนังสตาโดยระหว่างการเดินทางคนร้ายได้กดชนวนระเบิดทำให้ตนได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลกว่า1เดือนแต่ก็ไม่เคยถอดใจเมื่อรักษาตัวหายดีแล้วก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมและไม่คิดจะออกจากราชการเพราะความกลัวเพราะต้องการพิทักษ์เมืองพิทักษ์ประชาชนในพื้นที่ค่ะ